สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผำสุข พอดแคสต์เพื่อคนรักสุขภาพ กับเรื่องราวดีๆ จากโลกของอาหารและโภชนาการครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี แปด แล้วนะครับ หลังจากตอนที่แล้วเราเพิ่งได้ข่าวดีว่าไข่ผำพืชหนามจิ๋วจากบ้านเรา ได้รับการรับรองให้เป็น Novel Food ในยุโรปอย่างเป็นทางการ และในวันนี้เราจะมาซูมเจาะลึกลงไปในตัวไข่ผำเลยครับ ว่ามันมีสารอาหารเด็ดๆบ้าง โดยเฉพาะคำที่ทุกคนพูดกันว่า โปรตีนของไข่ผำไม่แพ้เนื้อสัตว์ จริงไหมและเหมาะกับใครบ้าง แน่นอนครับ ผู้ที่มาร่วมพูดคุยกับเรายังคงเป็นพี่วัน ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและเวชศาสตร์ครอบครัว สวัสดีครับพี่วัน
สวัสดีค่ะน้องผำและสวัสดีผู้ฟังรายการผำสุขทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เตรียมข้อมูลโภชนาการของไข่ผำมันแน่นมาก บอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยรู้จักสารอาหารในพืชชนิดนี้ ต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับพี่วัน คำถามแรกเลยที่หลายคนสงสัย โปรตีนจากไข่ผำนี่มันดีแค่ไหนกันครับ
บอกเลยว่าดีมากค่ะ ไข่ผำมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักแห้ง และที่สำคัญคือเป็นโปรตีนสมบูรณ์ complete protein ซึ่งหมายความว่ามันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกตัว เหมือนกับที่พบในเนื้อสัตว์ นม และไข่เลยค่ะ
โอ้โห อย่างนี้วีแกนหรือคนที่กินเจก็คงปลื้มแน่เลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะคนที่กินเจหรือวีแกน มักจะขาดบางกรดอะมิโนที่พบในเนื้อสัตว์ แต่ไข่ผำเติมเต็มจุดนี้ได้ แถมยังย่อยง่าย ดูดซึมไว ไม่ตกค้างในลำไส้ด้วยนะคะ
แล้วนอกจากโปรตีนล่ะครับ มีสารอาหารอื่นอีกไหมครับ
เยอะเลยค่ะ มาดูกันเป็นหมวดหมวดเลยนะคะ หนึ่ง ใยอาหาร ไฟเบอร์ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ลดน้ำตาลในเลือด และลดคอเลสเตอรอล สอง วิตามิน มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง บางสายพันธุ์ วิตามิน E และเบต้าแคโรทีน โปรวิตามิน A ค่ะ สาม. แร่ธาตุ อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก แคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และฟอสฟอรัส สี่. สารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant อย่างฟลาโวนอยด์ ฟีนอลิกส์ และลูทีน ที่ช่วยชะลอวัยและลดการอักเสบค่ะ
พูดแบบนี้เหมือนได้ทั้งโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ในตัวเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือเหตุผลที่บางประเทศเรียกไข่ผำว่า superfood from the water หรือ superfood จากน้ำ เพราะครบเครื่องมากในหนึ่งเดียว และยังเป็นพืชที่เติบโตเร็ว ใช้น้ำน้อย ปลูกในระบบปิดได้ เหมาะกับอนาคตที่โลกต้องการอาหารยั่งยืนค่ะ
เหมาะกับผู้สูงวัยด้วยใช่ไหมครับ
เหมาะมากค่ะ เพราะไข่ผำช่วยให้ได้โปรตีนคุณภาพดี โดยไม่ต้องรับไขมันอิ่มตัวเหมือนในเนื้อสัตว์ แถมยังเสริมธาตุเหล็กและแคลเซียมที่ผู้สูงวัยมักขาด และยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ
โห ฟังแล้วทึ่งเลยครับ ตอนหน้าผมว่าเราน่าจะลงลึกเรื่องนี้เลยว่า ไข่ผำกับสุขภาพของผู้สูงวัย โดยเฉพาะเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะน้องผำ เพราะผู้สูงอายุคือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากไข่ผำชัดเจนมากค่ะ พี่จะเตรียมข้อมูลให้เต็มที่เลยสำหรับตอนหน้า
วันนี้ได้ความรู้ดีๆจากพี่วันอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ไข่ผำไม่ได้เป็นแค่พืชน้ำธรรมดา แต่เป็นขุมทรัพย์โภชนาการที่ซ่อนอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรายการผำสุข แล้วพบกันใหม่ใน อี พี เก้า ไข่ผำกับสุขภาพผู้สูงวัย อย่าลืมแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ หรือญาติที่เราห่วงใยด้วยนะครับ
แล้วเจอกันค่ะทุกคน